Lady บ้านนา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พี่แรมมี่ Lady บ้านนาค่ะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำหมักขี้แพะแบบง่ายปลูกอะไรก็งามค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีขี้แพะ เราจะนำขี้แพะมาประมาณ1คุถังเล็กๆนะคะ อันที่2ก็คือจะเป็นน้ำหมักจากจุลินทรีย์ข้าวบูดค่ะ อันนี้เราก็ทำการหมักไว้แล้วไว้ประมาณ2เดือนแล้วค่ะ อันที่3เลยนี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จะบอกประโยชน์ของขี้แพะก่อนนะคะ ขี้แพะหรือว่ามูลแพะเนี่ยค่ะ เขาจะมีธาตุอาหารอยู่3อย่างนะคะ ก็คือ N P K ค่ะ N ก็คือบำรุงใบและลำต้นค่ะ P ก็คือเร่งการติดดอกออกผล ส่วน K ก็คือเร่งการเจริญเติบโตของผล ช่วยสะสมของสารอาหารของพืชได้ดีค่ะ อันที่2ก็คือจุลินทรีย์ข้าวบูดข้าวเน่าค่ะ อันนี้จะดีมากค่ะ อันนี้จะเป็นซุปเปอร์จุลินทรีย์ข้าวบูดข้าวเน่าค่ะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลเร่งลำต้น ให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงออกดอกออกผลดีค่ะ และอันที่3ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ที่เราจะนำมาหมักร่วมกันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในประโยชน์มากมายค่ะ ช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน ลดกรดในดิน ช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อราในดินได้ด้วยค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์น่ะจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆที่เราสามารถมองไม่เห็นค่ะ แต่ว่า ประโยชน์ของจุลินทรีย์เนี่ยก็คือเขาจะช่วยเรื่องของการย่อยสลายได้ดี แล้วก็ได้เร็วค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเตรียมถังหมักมาค่ะ1ใบ อันนี้ก็คือถังหมักนะคะ เราจะใส่ ขี้แพะลงไปนะคะ1ถัง ค่ะ อันนี้ขี้แพะ1ถัง ขี้แพะเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะนำไปตากให้แห้งก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เทลงไปในถัง ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรานำน้ำมาใส่ ประมาณ3ถังนะคะ แล้วให้เราเติม จุลินทรีย์ข้าวบูดค่ะ ลงไป ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ หรือว่าครึ่งแก้วค่ะ จุลินทรีย์ข้าวบูดข้าวเน่าเนี่ยที่เราทำแล้วนะคะ อันนี้จะมีกลิ่นหอมค่ะ จะเป็นกลิ่นหอมเหมือนการหมักแป้งข้าวหมากค่ะ อันนี้กลิ่นจะหอมนะคะ นี่ค่ะ ดมดูก็จะหอมมากเลยค่ะ จุลินทรีย์ตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของการ ย่อยสลายให้ ปุ๋ยเนี่ยเป็นเร็วขึ้น แล้วก็จะช่วยเรื่องของการยับยั้งการเกิดกลิ่นเหม็นค่ะ จุลินทรีย์2ตัวนี้ค่ะ จะช่วยเรื่องของการยับยั้งไม่ให้มีกลิ่นเหม็นค่ะ เราก็จะเทใส่แก้วนะคะ ประมาณครึ่งแก้วค่ะ นี่กลิ่นของเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ จะมีกลิ่นหอมเหมือนที่เราหมักสาโทอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่กลิ่นจะหอมมาก น่ากินมากเลยค่ะ ใส่ลงไปครึ่งแก้วค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็จะใส่ครึ่งแก้วเหมือนกันค่ะ นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะ ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะช่วยในการดับกลิ่นไม่ให้ปุ๋ยของเรามีกลิ่นเหม็นค่ะ นี่เพราะว่า จุลินทรีย์น่ะเขาจะชอบอะไรที่มีกลิ่นเหม็น ก็คือเขาจะไปกิน สิ่งของต่างๆ หรือว่าของเน่าต่างๆนะคะ ก็คือเขาจะกลืนกินไม่ให้มีกลิ่นเหม็นขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็คือข้อดีของจุลินทรีย์ค่ะ เราก็นำไม้มาคนให้เข้ากันค่ะ ให้จุลินทรีย์กับน้ำเข้ากันให้ดีๆค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายค่ะ ที่พี่แรมนำมาบอกกันค่ะ แล้วก็จะพาทำ แล้วก็จะนำไปรดพืชรดผักของเราค่ะ ทำง่ายๆ ประหยัดเวลาค่ะ หมักเพียงแค่1คืนค่ะ เข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำฝามาปิดค่ะ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ มาปิดให้มิดชิดค่ะ หมักไว้1คืนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้1คืนแล้วค่ะ เราก็จะมาดูน้ำหมักของเราค่ะ ว่าน้ำหมักจะมีสียังไงนะคะ เราก็มาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นความเข้มข้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะหมักใส่กับผ้าที่เป็นตะข่ายก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เข้มข้นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นเป็นฟองๆนะคะ แล้วน้ำหมัก ก็จะมีสีออกสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ วิธีการนำไปใช้นะคะ เราก็จะนำไปผสมน้ำค่ะ อัตราส่วนก็คือ3:1ค่ะ น้ำสะอาด3ส่วนต่อน้ำหมัก1ส่วนค่ะ อันนี้ไม่เหม็นค่ะ เพราะว่าเราผ่านการหมักจากจุลินทรีย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์ข้าวบูดที่เรานำมาหมักรวมกันค่ะ ก็ทำให้น้ำหมักของเราไม่มีกลิ่นค่ะ หรือเพื่อนๆไม่มีน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่มีน้ำหมักจุลินทรีย์ข้าวบูดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้น้ำหมักตัวอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เราเตรียมน้ำมา10ลิตรนะคะ เราก็จะใส่ ลงไป ประมาณ3ลิตรนะคะ อัตราประมาณ1:3ค่ะ เราก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำหมักนะคะ ก็อาจจะมีเศษของขี้ฝุ่นบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มีเศษขี้ฝุ่นเพื่อนๆก็สามารถใช้ ถุงที่เป็นตะข่ายได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ที่เราต้องนำมาเจือจางในน้ำสะอาดก่อนนำไปใช้นะคะ เพราะว่าน้ำหมักขี้แพะเนี่ยเขาจะมีไนโตรเจนสูง หากเรานำไปใช้โดยที่ไม่ผสมน้ำเลยเนี่ย อาจทำให้พืชของเราใบเหลืองหรือเหี่ยวตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำไปเจือจางกับน้ำก่อนค่ะ หรือว่านำไปผสมน้ำก่อนค่ะ ในอัตรา 1:3 ค่ะ เมื่อเราผสมน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปราดรดพืชผักของเราได้ค่ะ หรือว่านำไปราดรดไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าต้นไม้ต้นผลไม้ของเราได้เลยค่ะ อัตราการใช้ก็คือประมาณ 4-5 วันต่อครั้งหนึ่งค่ะ แล้วส่วนที่เหลือนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราใช้น้ำหมักหมดแล้ว เราก็สามารถนำน้ำมาเติมลงได้อีกค่ะ แล้วก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป หรือว่าเติมจุลินทรีย์ข้าวบูดลงไป หรือว่าถ้าเรามีจุลินทรีย์ตัวอื่นนะคะ เราก็สามารถนำมาเติมได้ค่ะ หลังจากที่เราใช้น้ำหมักหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะกากของเศษขี้ฝุ่นหรือว่าเศษขี้แพะนะคะ เราก็สามารถนำเศษขี้ฝุ่นขี้แพะน่ะไปทำเป็นปุ๋ยได้อีกเช่นกันค่ะ อันนี้ก็คือกิ่งหม่อนที่เราชำไว้ค่ะ อันนี้ก็เราชำรวมๆกันไว้ค่ะ แล้วก็ใช้สูตรนี้มาราดรดลงได้ค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นหม่อนหรือว่ากิ่งหม่อนของเราแตกรากได้เร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นใบของต้นหม่อนนะ นี่ค่ะกำลังทอดยอดขึ้นมาค่ะ อันนี้เราชำไว้ประมาณ 30 กิ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะชำไว้ข้างๆกับกระถางของดอกไม้แล้วก็ต้นดอกดาวเรืองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และเป็นกำลังใจให้กับพี่แรมมี่เลดี้ป้านาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ